สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับการถอดรหัสเลขดวงดาวนำโชคประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มีนาถึง 15 เมษายนนะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมีนแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมีนอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 2568 ในวันนั้นตรงกับวันอังคารแรม 9 ค่ำเดือน 10 ปีมะเสงผมได้วิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์ตามหลักของดวงดาวแล้วมีดาวดีเลขเด่นอยู่ 3 หมายเลขฉะนั้นเรามาดูหมายเลขแรกก็คือหมายเลข 9 หรือดาวพระเกตดาวพระเกตไม่มีเรือนชะตาของตนเองแต่ในวันนั้นทับลัคนา โยกหน้าถึงราศีมีนฉะนั้นการที่โยกหน้าถึงลัคนาราศีมีนก็มีโอกาส <coughs> ที่เลข 9 จะออกมาในวันนั้นฉะนั้นเลข 9 เป็นเลขหลักเป็นเลขนำร่องนะครับเลขเด่นอีกหนึ่งหมายเลขก็คือเลข 0 หรือดาวมฤตยูนั่นเองซึ่งเลข 0 หรือดาวมฤตยูก็ไม่มีเรือนชะตาของตนเองแต่ในวันนั้นก็โยกหน้าถึงลัคนาราศีมีนการโยกหน้าก็ย่อมส่งผลในการออกแทบจะ 100% เลยทีเดียวแล้วก็เลข ตัวสุดท้ายก็คือเลข 4 หรือดาวพุธนั่นเองซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและก็ดาวเจ้าเรือนปัตตนิแต่ในวันนั้นเล็งลัคนาราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ตำแหน่งทั้งสองตำแหน่งนี้ถือว่ายศศักดิ์สูงส่งอลังการเลยทีเดียวฉะนั้นเลข 4 ก็เป็นเลขที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับฉะนั้นทั้ง3หมายเลข ที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้ท่านสามารถเอาไปจับคู่เอาไปผสมผสานกับเลขดังเลขในกระแส หรือเลขที่ท่านได้มาจากสถานที่ใดได้มาจากอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ไม่แน่ครับการจับคู่กันของท่านอาจจะทำให้ท่านถูกรางวัลใหญ่ด้วยเช่นกันฉะนั้นทั้ง3หมายเลขขอสรุปตอนท้ายกันพลาดกันลืมเผื่อท่านจดไม่ทันมีอยู่3หมายเลขก็คือหมายเลข904ย้ำนะครับ904ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีมีนเตรียมความรวยความเฮงความปังกันทุกคนและอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ <coughs> ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่วันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็1คำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่6โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง8โมง2ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้6โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ